ร้อนร้อนร้อนเฉยๆร้อน เอางี้ วันนี้มาคู่กับน้องแกรนเพราะฉะนั้นขอเสียงให้น้องแกรนด้วยครับผม
สวัสดีอีกรอบนะคะ สวัสดีชาวเยาวราชอีกรอบหนึ่งนะคะ สนุกไหมคะเมื่อกี้ เหนื่อยกันหรือยัง ยังนะ
ยังไม่เหนื่อยเหรอฮะเสียงเบาๆมีแรงสู้ผมหรือเปล่า
<laughs> โอ้ยพี่แข็งแรงขนาดนี้ เดี๋ยวจะทำอะไรเนี่ย โอ้ นี่มาร้องเพลงหรือมากายกรรมโชว์เนี่ย
จะดูว่าข้างล่างเขาแรงเยอะกว่าเราไหมเรามีสองคนข้างล่างมีเยอะแยะ
ค่ะ
มาดูว่าเสียงข้างบนกับเสียงข้างล่างใครจะดังกว่ากันโอเคไหม
โอเคนะคะ
เพลงต่อไปเนี่ย เราจะร้องเพลง
จากอัลบั้ม Live to Dance ของพวกเรานะคะ
เพลงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนที่นี่รู้จักกันดี
เกิดทันแน่นอน
เอาอย่าไปว่าเขาอย่างนั้นสิ
ไม่ได้ว่าจริงๆ แต่ว่าน้องก็ยังเกิดทันเลยเพลงนี้
อ๋อแต่พี่เกิดไม่ทันนะ
ฮะ อย่าแบลอีกแล้วตีแบลตลอด
รู้จักเพลงก็ใครมันจะไปรู้ล่ะไหมครับ ของพี่เจเจตริน
ไม่รู้จั ก ทำเสียงแบลนะ
ขอบคุณนะฮะกลุ่มนี้ขอบคุณมากๆ คุณลุงคนนี้มาเชียร์มวยหรือว่ามาดูพวกเราร้องเพลงเนี่ย เอางี้ดีกว่า เพลงต่อไป
ค่ะ
วันนี้เราจะร้อง และอยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยกัน
ใช่ เพลงสุดท้ายแล้วนะคะในวันนี้นะคะ เตรียมมาเท่านี้คุณลุง งั้นคุณลุงต้องมาร้องกับหนูแล้วล่ะ
เอางี้
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
เอางี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปฟังเพลงนี้กันดีกว่าเพลงก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
มา One, two, three, up.
รู้ไหมว่าใครอยากคิดถึง
อันนี้ก็ไม่ทราบเป็นใครนะ
รู้ไหมว่าใครที่คอยห่วง
เธอถึงมันคงไม่มีนะ
รู้ไหมว่าใครที่คอยห่วง
ฮะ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 
ก็ฝันถึงเธอมาตั้งนาน
มันคงไม่มีคงไม่จริงมันคงไม่มีนะ
ทำไมไม่รู้ทำไมไม่เห็นว่าใครที่เป็นขนาดนั้นรู้ไหมเขารออยู่นานแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
รู้ไหมเขาคอยเธอคนเดียว
อย่ามาล้อเล่นล้อเล่นนะ
รู้ไหมเขารอให้แลเลี้ยว
โอ้ยไม่จริงมันคงไม่มีหรอก
เขาหลงรักเธอมาตั้งนาน
ไหนอะไหนอะไหนอะคนไหนอะ
ทำไมไม่รู้ก็ทำไมไม่เห็นว่าใครคนนั้นน่ะเป็นฉัน
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ รู้ไหมกับเธอเราไม่กล้าคิด
รู้ก็ลองคิด
เพราะคิดแล้วมันคงจะเป็นไปไม่ได้
รู้เป็นไปได้
รู้อยู่ก็รู้อยู่ว่าเราไม่เอาไหน
รู้ไม่จริงมั้ย
ไม่เลยไม่คิดว่าเราจะโชคดี
รู้ ลองมองก็รู้ ลองดูก็เห็นว่าใครคนนั้นน่ะเป็นฉัน
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
ทำไมถึงไม่รู้
ก็ใครมันจะไปเข้าใจ
ทำไมไม่เข้าใจ
ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก
เธอไม่เคยรู้
ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
เธอไม่รู้ใจ
แล้วเธอเองคิดอย่างไร ถ้าเธอได้รู้ว่าใครชอบเธอ
แล้วเธอเอง พูดอย่างไร ถ้าคิดจะบอก
ว่าใจตรงกัน ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
ทำไมถึงไม่รู้
ก็ใครมันจะไปเข้าใจ
ทำไมไม่เข้าใจ
ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก
เธอไม่เคยรู้
ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
เธอไม่รู้ใจ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
ทำไมถึงไม่รู้
ก็ใครมันจะไปเข้าใจ
ทำไมไม่เข้าใจ
ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็ต้องลาไปด้วยคำอวยพรนิดนึงนะคะ
ไม่เอา